โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Survive the Night นะครับ เป็นเกม หนีผีนะครับ แอบผีให้ได้นานที่สุดจนกว่าจะเช้า แค่นี้ละเกมง่ายๆไม่มีอะไร ในเกมนี้มันก็จะมี พวกเกียร์พวก perk ให้เราได้ซื้อ แล้วก็จะมี ท่าทางมี อะไรต่างๆ แล้วก็มีฆาตกรให้เลือก ที่จะซื้อได้ไหมก็สุ่มเอา ซึ่งจะเป็น skin ก็ใช้ได้นะครับ เกมนี้ข้อดีของมัน ซึ่งคุณจะ ไม่ได้ซื้อเกียร์พวกนี้ก็เถอะ แต่ถ้าคุณสุ่มได้ skin คุณก็สามารถใช้ได้ มีค่าเท่ากันนะครับ เสียง ไม่ออก ไม่ขึ้นไม่เยอะวะ เสียงไม่ขึ้นหรอวะเนี่ย เสียงอย่างนี้ ไม่เคยได้ยินนะ นี้ผมก็เอา night vision มานะครับ มีคนเอามาหลายคนเลยเนี่ยว่ะ โอ้โห night vision มันดีขนาดนั้นเลยเหรอ ผีมันจะเกิดฝั่งนู้นเลยครับ อันนี้มันไกลสุดเลย ผีต้องเดินมาไกลมากกระดานเนี่ย ผีมันเสียเปรียบมากนะด่านเนี่ย ประตูมันเยอะด้วย มันเป็นข้อดีของคนไปแล้วกัน แค่ซุ่มได้ขนาดนี้ ถ้าทางตรงมันเยอะ แล้วก็ประตูอย่างเงี้ย ถ้าเจอนี่ก็หนียากอยู่ ฆาตกรมันเดินไวด้วย
Feed me! Feed me!
แล้วก็ดูตรงมุม เอ๊ะ อ๋อ นั่นมันกล้อง ฟังเสียงหัวใจเอาก็ได้ ฆาตกรมันต้องเดินผ่านตรงนี้ เคยเจอฆาตกรผ่านตรงนี้อยู่ ไม่ก็ผ่านตรงนั้น นะฮะ ตรงนี้ safe zone นิดนึง เสียงตีเหรอวะ เฮ้ย เสียงอะไร ใครมันเล่นอะไรนะ กับดักหนู น่าจะเอากล้องเลยนะ วางให้มันชิดหน่อยนะครับฆาตกรเดินเอ้ย เสียงตี มาแล้วคงไกลละ เสียงหัวใจแล้วก็มีเสียงกระจกแตกไม่ใช่กระจก มันคือหลอดไฟ เพื่อนจอยมาด้วยวะเพื่อนสองคนเลยเนี่ยวะ โอ้โห ฮะ สแกน เฮ้ ยหลอ ดไฟ
Can I stop holding my breath?
พูดอะไรวะนะ อะไรวะนะ ใครหัวเราะแล้วก็ตาย หัวเราะแล้วก็ตาย เสียงมาละ เสียงมาละ มันปฏิกา นี่มาแล้วมาแล้ว
Can I stop holding my breath?
Feed me! Feed me!
เสียงมาแล้ว นี่ใกล้ละใกล้ละ ว่าจะมาถึง รอ ไอ้เนี่ยเสียงอยู่ด้านขวานี้
Can I stop holding my breath?
Feed me! Feed me!
กับดักหัวกับดัก สวยปิดประตูเออนั่นแหละ เพื่อนผมนี่โคตรเก่งเลย ฆาตกรไปทางนู้นว่ะ เราก็รอดละ ตรงนี้มันเข้าได้ทางเดียววะเนี่ย เข้ามาห้องเนี้ย เอาปิดอันนี้ไว้ก่อนละเอ้ทางนี้ก็เข้าได้หรือเปล่าวะ ไม่ได้ มองทางนี้ให้เพื่อน เพื่อนตายแล้วตรงนั้นอ่ะ เพื่อนตายแน่เลยตี 5เองอะโอ้โหเด็ก1 นาที1 ชั่วโมงมันกี่นาทีในเกมเนี่ย ยังไม่เคยนับเลย น่าจะ1แหละ ดูจากคลิปที่อัด เวลาในคลิปนี้ อีก1 นาทีวะ เหลือคนเดียววะเนี่ย ทางนี้เข้าได้เหรอวะ นั่นไง มันสแกนกูละ ปิดไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าได้ยินเสียงก็ เอ้ย เช้าแล้วนี่ว่ะ
Feed me! Feed me!
โอ้เพื่อนตาย เอ้ย ครั้งนี้เราก็รอดไปวะ รอดคนเดียวได้ เฮตาหัดไป ดูสิ จะได้อะไร ได้เป็นอะไร
Can I stop holding my breath?
เอาไน วิชั่น มีคนเอาไนวิชั่นมา ไม่ชอบไฟพระว่ะเฮ้ย พระทำไมไฟแม่งเท่จังวะ ไฟพระแม่งโคตรเท่อะ
No, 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 no! Feed me! Feed me!
โอ้เพื่อนเอาอะไรมามั่งเนี่ย น่าจะเอากล้องเลยนะ โอ้ไกลแล้วนี่ว่ะฝั่งโน้นว่ะ ใช่แล้วแหละ
Oh no, here comes another Chinese earthquake.
คง ใช่แหละ วางกับดักทำอะไรตรงนี้
No, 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 no!
ใครเปิด เออนั่นแหละ อ๋ออยู่ข้างในนะ มีในวิชั่นก็ไม่ใช่ เอ้ยนี่มาเร็วมาเร็ว เหยียบไหมเหยียบไหม สวยเหยียบว่ะ ไล่ละไล่ละ ฟันเราอ่ะ จะล่อมาให้กูปะเนี่ย
I can't believe you've done this.
เฮ้ย ไปว่ะ มุมนี้ โดนวะดูดิ มองเห็นแล้ววะมองเห็นจุดผมอะ โอเค เสียงเดิน เดินข้ามทางนี้ เสียงเดินใกล้เลยนะ ไปนี่แล้วกันไปทางนี้แล้วกัน ดูในนี้แล้วกัน อยู่ข้างใน นี้ไม่ปลอดภัย โอเคตรงนี้แหละ โอ้โหพอปิดนี่มองไม่เห็นเลยเลยนะเนี่ย ดู จะเข้ามาเมื่อไหร่ มานี้ไปเรื่อยๆเราจะเป็นฆาตกร ไม่ฆ่าแล้วจะเห็นไหมจะล่าใครก่อน คนตายหมดแล้วนะตายต้องทำคนละ มาแล้วด้วย เสียงมาแล้วไล่ใครสักคนอยู่ เข้าห้องนี้มาแน่นอนไม่เข้าไม่เข้าเฮ้ยโอ้ก่อนนี้ คงมองแค่นี้คงไม่เห็นนะฆาตกรคงไม่รู้ว่ามุมนี้ ไกลเสียงไกลแล้ว เข้าแล้วว่ะ รู้ไหมเนี่ย รู้ไหมเนี่ย เฮ้ยรู้ว่ะเฮ้ย โอ้ เนยจะไม่เข้ามาซะละ คนสุดท้ายวะเนี่ย เอ้คนหนึ่ง ห้องไหนวะเนี่ย ในตู้แน่เลย รอดคนเดียว เอาอะไรมาวะเนี่ย กล้องมาเหมือนเดิมในวิชั่นลืมเปลี่ยนของแกโอ้ เฮ้ยผมเป็นวอเนี่ย เฮ้ยเสียง Hunter ตัวนี้ผมใช้อยู่ ผมได้เป็นแน่เลย ผมเป็นด้วย ด่านอะไรวะเนี่ย เราจะมารีวิวตัวนี้เลยแล้วกัน ว่าข้อดีของมันคืออะไร
Oh no, here comes another Chinese earthquake. Oh no, here comes another Chinese earthquake.
โอเค ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านนี้ นี่แหละ ข้อดีของตัวนี้ เอ็กซเรย์ ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนมั่ง เสียงซ้าย ขวาและตรงทางนี้แน่นอน บ้านตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ นี่ไงเห็นแล้ว นี่แหละข้อดีของมัน เฮ้ยไม่โดน ตัวไม่ยังใหญ่เลย นี่ครับเป็นอย่างนี้ มีคนไหนเขาเห็นนะเว้ยไม่ใช่กูไม่รู้
I can't believe you've done this.
Hunter ผม Hunter นะ
Can I stop holding my breath now?
พอตายแล้วเนี่ยว่า ยังเปิดไม่ได้ ตรงนี้ ด้านหลังไม่มีตรงนั้นสองคน บ้านเหรอในบ้านเหรอ นี่ไงเสียงเปิดประตูเขาเพิ่งเข้าไปเลย โอเคทางนั้น โอเคเนี่ยความโกงของมันห้องนี้ โอ้โห มีคนหนึ่งน่าจะอยู่ไกลๆ อยู่นอกบ้าน เนี่ยข้อดีของ Hunter เงียบไหนก็เห็น ตัว Hunter มันจะเขียนว่า เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกันมันเขียนว่ายังไง ตัวที่ผมใช้ก็คือ Hunter ตัวนี้ถ้าคุณซื้อ 500 ตาสุดท้าย เราจะมาอธิบาย Hunter อะไรกัน ว่าข้อดีของมัน มันจะเขียนว่า Active Thermal Vision to Detect Nearby Survival ก็คือ จะเห็น จุดที่อยู่ของ Survival ใกล้ๆนะครับ คือถ้าคนแอบอยู่ในตู้อยู่ในภูมินี่ก็เห็น ตัวนี้คือข้อดี คนแอบนะจะถ้าเจอตัวนี้จะเสียเปรียบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าแอบยังไงก็เห็น โอเค สำหรับคลิปวันนี้ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย